Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะผมก็วันนี้อยู่ในเกมโซน4เหมือนเดิมนะผมก็วันนี้นะผมจะมาเล่นห้องแดงต่อกันเลยนะผมก็ ที่จริงกะว่าจะทำคลิปโปรเวสนะผมแต่ว่าวันนี้ไม่มีห้องถอดของนะผมก็เลยไม่ได้ทำนะครับ ซึ่งตัวโปรเวสที่ผมจะเล่นเนี่ยคือมันไม่มีของนะ ผมก็เลยผ่านไปก่อนแล้วกันวันนี้เรามาเล่นมวยแก้ขัดไปก่อน นะเดี๋ยวมันจะไม่มีคลิปลงนะผม นานๆทีลงนะผม <laughs> ผมไม่ได้ลงทุกวันนะครับไม่ใช่ว่างขนาดนั้น มวยไทยนี่ก็ไม่ได้จับนานแล้วเหมือนกันนะ อาจจะเล่นแม่งๆไว้เลยครับ เอ้าหลุดเลยเห็นไหมผมไม่ได้เล่นนานมันเล่นไม่ออกครับ แต่สเต็ปอะไรก็ยังได้อยู่นะแต่คอมโบผมอาจจะหลุดบ่อยนิดนึง ทีมนู้นก็หนัก3 คนเลยนะครับ ทีมนู้นนะผมแต่ว่า ไม่เป็นไรครับ ผมคิดว่าผมน่าจะ มีทีมซ้อนหลังอยู่นะผมก็น่าจะพอเก็บให้ได้อยู่สัก2-3 ตัว แต่ถ้าพลาดนี่ตายนะครับผมแต่ทำเป็นเล่นไป เน้นๆไปดิครับ เน้นๆไปดิครับเน้นๆไปดิโอ้ยเรามันไม่ธรรมดาหลอนคิ้วเรียบร้อยฮะ อ้าวหลุด แต่นี้คอมโบหลุดแล้วครับไม่ต้องกลัวผมหรอก อ้าวกดผิดเจ็ดเช่หลอนละไปมั่วมาแล้ว เอาหน่อยเว้ย หลุด ก็น่าจะพอได้แล้วแหละได้วอร์มนิดนึงนะ <laughs> มวยไทยนี่ก็ ถือว่าเป็นสายหลักสายหนึ่งของผมเหมือนกันนะผม แต่ก็ไม่ได้จับนานแล้วนะผมเหมือนทิ้งมันไปเลยนะ <laughs> ก็เสียดายอยู่เหมือนกันนะโหดมากเลยสายนี้ เล่นสายนี้เน้นเน้นดีๆไว้ฮะเป็น skill ที่สำคัญมากโอ้ยโคตรแรง ห้ามโดนเลยนะครับผม ห้ามพลาดอีกพลาดอีกทีหนึ่งนี่แตก เอาหน่อย เอาดิครับเอาดิครับ เรามวยไทยโนหนึ่งนะเว้ย จำชื่อเราได้หรือเปล่า เข้ามาดิ นี่แหละ มุมนี้แหละถนัด
Excellent! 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 Excellent!
เรียบร้อยครับ ก็มีหลุดนิดนึงนะ <laughs> แต่ก็คงไม่หลุดบ่อยแล้วละมั้งนะผมก็ได้วอร์มแล้วสักตาสองตานะผมเสียงเฟซดังต้องขออภัยด้วยนะ เพราะผมไม่ได้ปิดเฟซไว้นะ เนื่องจากแฟนโกรธบ่อยนะผมที่ไม่ตอบเฟซนะครับ ก็เลยต้องเปิดไว้อัดไปเปิดไปนะครับผม <laughs> ไม่เป็นไรครับ เรามือโปรอยู่แล้วนะผมทำสองอย่างในเวลาเดียวกันได้อ้าวแล้วคุณไปไหนเนี่ย เอาดี มาดีครับ มวยเหมือนกัน มาวัดเชิงกันหน่อย วัด ไปใส่วะ ผมจะรอสัก50 วิแล้วกันนะผมแล้วผมจะตีแล้วนะครับ โอเค โอเค โอเคไหม50 วินะครับผม2 1 0อ้าวหลุดเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับ เหลืออีก30 วิแล้วน่าจะตีเขาทันอยู่นะ หลุดบ่อยมากเลยนะครับผม ก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะ ก็อย่าไปยึดติดกับสมัยก่อนมากครับผม ทั้งเททั้งมวยทั้งฮับตอนนี้ผมฝีมือตกไปหมดเลย เนื่องจากเล่นหลายสายด้วย ก็เป็นธรรมดาของมนุษย์นะ อ้าวแพ้เฉย <laughs> โอเคไม่เป็นไรให้ทีมเราลงไปจัดการนะผม วันนี้จะเอาเท่าไหร่ ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เขาถามผมในเฟซนะ ถ้าเฟซดังยังไงไม่ต้องตกใจนะ เพราะเป็นเฟซผมเองผมต้องคุยกับคนอื่นนะแต่ว่าเราก็อยากอัดคลิปไง แล้วผมยังไงต้องขออภัยคุณผู้ชมมากๆเลยนะ บางคนแบบไม่ตกใจไม่รู้ไงตกใจแล้วนึกว่าเป็นเฟซตัวเองอย่างเงี้ยนะผม ก็มีนะ โอเคเรากลับมายังในเกมของเราต่อนะผม ก็รอบแรกก็ถือว่าเปิดตัวได้ดีนะ ก็ แบกทีมได้อยู่นะ ก็ถือว่าไม่เป็นภาระเขานะผม 500โอเคครับ อันนี้แชทส่วนตัวนะ ผมไม่ได้เอาขึ้นคลิปนะ เพราะว่าคุยในเฟซนะ ผมจะย้ำอยู่ตลอดว่าไม่ต้องตกใจเวลาเสียงเฟซดัง เพราะว่าคลิปผมอ่ะมันต้องมีเสียงแทรกตลอดนะผม ก็ใครเพิ่งมาดูผมใหม่ๆก็อาจจะไม่รู้นะ โอเค ก็น่าจะจบไปแล้วนะผมสำหรับรอบแรกในวันนี้นะ โอ้ วอร์มไม้วอร์มมือสักหน่อยเว้ยจริงเว้ย ไม่ได้เล่นก็นานเลยนะครับผม มวยไทยโนหนึ่งเว้ย ผมไม่ได้เล่นกับไก่เนี่ย มีแต่คนของคนโหดทั้งนั้นเลยนะครับ ห้องนี้บอกเลย professional ทั้งนั้น pro player ทั้งนั้นนะครับ เอาหน่อย ขอหนักๆครับ ขอหนักๆ มา คนนี้น่าจะของแรงที่สุดในห้องแล้วนะครับ ที่ผมสู้ด้วยเมื่อกี้นะ อันนี้ก็พอมีของนะ แต่ก็ไม่หนักมาก อันนี้ล่ะ น่าจะกลางๆนะพวกนี้นะผม มีคนของหนักเข้ามาอีกคนหนึ่งฮะ มาบวกเลยครับ รออะไรล่ะจังหวะนี้ เรามันเกิดมาเพื่อบวกบวกบวกอยู่แล้วนะผม เราอยู่ทีม โอ้โห เราเจอคนของหนักสองคนเลย ไหวไหมเนี่ย คุณผู้ชมต้องให้กำลังใจผมแล้วนะผม แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะ ซึ่งตอนนี้ผมกำลัง หาทางไลฟ์สดอยู่นะผมก็ อยากจะได้ค่ากล้องนะ จะเปิดหน้าเปิดตากับเขาบ้างนะผม ใครใจดีก็เดี๋ยวพอผมเปิด ไลฟ์สดเมื่อไหร่ก็ donate มาได้นะ ตอนนี้กำลังหาทางดำเนินการอยู่นะผม เนื่องจากไม่เคยทำนะก็เลยไม่รู้ว่าทำยังไงนะครับ ใครมีข้อมูลยังไงก็คอมเมนต์ได้นะ หรือว่าเอาคลิปที่แบบสอนทำอย่างเงี้ยมาแปะให้ผมดูแหละผมโง่ครับผมไม่รู้เรื่องอะผมไม่เคยไลฟ์สดมาก่อน ก็มีหลายคนนะอยากให้ผมลองไลฟ์สดดูเปิด donate ดูพี่อะไรเงี้ยอาจจะมีคน donate ให้พี่อะไรเงี้ย ก็คงมีแหละมั้งนะ แต่ผมก็ไม่รู้อ่ะ ผมทำไม่เป็นนะผม ก็เดี๋ยวรอกันก่อนนะ ยังไงทำแน่แหละ อันนี้นะผม โอเค เอ้ามันไม่กด VB ต่อแล้วพ่อหนุ่ม เล่นมวยไทยเราพยายามเน้น VB ไว้ฮะ ซึ่งมันเป็น skill ที่ safe มากนะผม มันไม่สามารถ โอ้โห แม่งโคตรแรงเลย มันไม่สามารถหลบได้นะ skill นี้นะผม แต่ว่าหลบได้แต่ไม่เคาน์เตอร์นะ ถ้าเรากด3จังหวะนะ แต่ถ้ากดออกจังหวะที่4ไปแล้วน่าจะ มีโอกาสเคาน์เตอร์ได้ โอเค พยายามอย่าหลุดนะผม คนของหนักๆแบบนี้เขาลุกมาสวน ลุกมากด W เราตายเลยนะ
Excellent! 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 Excellent!
เหนื่อย ก็ เป็น combo ที่โคตรขี้โกงเลยนะผมสำหรับ combo นี้นะ ถ้าใครทำเป็นก็คงสบายนะสำหรับการเล่นมวยไทย แต่ก็คงน้อยอ่ะ ที่จะมีคนทำได้แบบไม่หลุดเลยนะ น้อยน้อยคนมากในเซิร์ฟนะผม บางคนทำได้แต่ว่าก็ยังหลุดอยู่นะ มีไม่กี่คนหรอก เท่าที่ผมเห็นอะแต่คนทำเป็นก็น่าจะมีสัก อ่ะผมว่าไม่ถึง10คนนะ เพราะมันยากนะเว้ยผมทำผมยังกดดันเลย
Excellent!
เขาขี้เกียจรอมั้งก็คงประมาณนั้นนะ เพราะว่าผมลงไปเล่นแล้วผมเล่นนานนะผมตีเบานะ ผมตีใครไม่เข้า แต่ว่า ผมไม่ตายไง <laughs> ผมเล่นแล้วผมลงไปเล่นซะนานนะผม คอมโบเขาจนตายจนเวลาหมดก็มีนะครับ เอาวะเฮ้ย โอเค เอาเรื่องเอาเรื่อง เล่นเป็นนะเนี่ย เรียบร้อยฮะ เหลือคนเดียวนะที่หนักที่สุดในห้อง ถ้าเก็บสี่ได้นี่ก็หล่อๆไปเลยนะรอบนี้แต่ทีมไม่ได้เล่นนะเขาจะด่าพ่อด้วยครับผม <laughs> แต่ก็ถือว่ามารับดาวฟรีไงโอ้โหจะซีเรียสอะไรแล้วเราอัดคลิปแล้วให้เราลงหน่อยดิโอ้โห สักครู่นะครับมีอะไรเด้งขึ้นมาไม่รู้ฮะมาต่อกัน เน้นในดีๆไว้ฮะมวยไทยเป็นสายที่ต้อง save นะผมโดยการใช้ skill นี้ไว้บ่อยๆเราอย่าเป็นเปิดลงดีบ่อยมากครับเพราะว่ามันหลบง่าย เอาแม่งมัวแต่เล่นดีๆแล้วเอามุมไม่ได้เลยกู เออ เอ้ยชิบหายนะผม ตายไหมเนี่ย เจ็บป่ะ เฮ้ยไม่มึนไม่มึนโอ้โหมึนเรียบร้อยฮะทีมเราน่าจะแพ้แล้ว <laughs> นะผมโอเค ก็เก็บไป3คนนะผมก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วนะผม คุ้มค่าอยู่นะครับเอา เหลือคนเดียวนะผมยังไง เขาตีแรงมากนะขนาดผมพอมีดิฟกันก็ยังตายอะ ก็เอาเรื่องอยู่นะผม ทีมเราเป็นสายหักซิสเทมมานะแต่ก็หักไม่แรงสักเท่าไหร่นะแต่ก็คงทูถูได้ถ่ายไปได้อยู่ถ้าเล่นดีๆอะนะ แต่ถ้าอย่างนี้ก็คงจะตายโหงเหมือนผมนะ <laughs> ดูทีมเล่นไปก่อนนะเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้จริงจังอะไรมากนะก็เล่นขำๆไปผมก็กลัวทีมไม่ได้ลงเหมือนกันเขารอเล่นอยู่นะสงสารเขาให้เขาเล่นนะ ไม่ใช่สงสารหรอกใช้คำว่าเห็นใจดีกว่านะครับ ใช้คำว่าเห็นใจดีกว่า ทีมเราก็ลดเลือดไปเยอะแล้วนะก็เกือบตายแล้วนะครับหักอีกสัก2 ทีน่าจะตาย ไม่ทันได้หักครับ ตายซะก่อนโอเค ก็แพ้ไปนะผมสำหรับรอบที่2นะผม เดี๋ยวรอบหน้าเราน่าจะปิดคลิปแล้วแหละนะครับกี่นาทีแล้วเนี่ย ตอนนี้อัดไป14 นาทีแล้วนะผมก็ไม่นานมากเท่าไหร่นะครับปกติว่าคลิปก็20 นาทีประมาณนี้นั่นเอง ทีมเราว่าไงมั่ง ออกหมดเลยนะครับผม ไม่เป็นไรนะครับไม่ว่ากัน กดเลยก็ดีนะ แต่ก็ออก อะไรนะ 3 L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  ยังเหลืออยู่ไหม ยังเหลืออยู่ยังเหลือของอยู่ไหมอ๋อโอเคเสื้อกางเกงอะไรอย่างนี้ผมไม่รู้นะครับผมไม่ได้เข้าไปเล่นตอนนั้นแล้วนะครับ ถามเจ้าตัวดูเลย ก็เดี๋ยวผมตัดคลิปเลยแล้วกันเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา โอเคฮะแล้วก็มาเริ่มกันเป็นรอบสุดท้ายเดี๋ยวไม่ใช่เริ่มแล้วก็มาปิดกันในรอบสุดท้ายเลยแล้วกันนะผม แล้วก็เจอกับคนเดิมนะคุณอะไรนะมอนสเตอร์เอ็กเหรอชื่อเขาอ่านว่าอย่างนี้ใช่ไหม ก็จะใช่นะผมยังโง่อังกฤษอยู่นะผม อังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะผม ผมจะลองไม่ combo ดูนะกับคนนี้เขาไม่ค่อยมีของนะเขาบางนะผมจะเน้นแต่จังหวะอย่างเดียวมาลองดู นี่ เห็นไหม ลงดีเราใช้ในกรณีที่เราสวนเขาอย่างเดียวไม่ต้องเอาใช้ลงดีไปบุกนะผมใช้ลงดีไปเข้าทำเข้าบุกเขาอย่างนี้ไม่ใช่อะไรที่ถูกต้องเลยครับ เราต้องใช้ดีๆเพื่อ save ตัวเองไว้ก่อนนะ อุ้ยเฮีย เชี่ย โหดีนะหลุดแม่งกับตายโคตรแรง น่าจะไม่ได้ combo เขาง่ายๆนะเพราะว่าเขาเกาะมุมนะครับผม แต่ผมก็แงะออกมุมได้อยู่ถ้ามันเป็นมุมของมันอะ ตายจะเชี่ย เอาหน่อยดีวะ เขาพยายามหลบลงดีแล้วนะเห็นไหม ถ้าเราลงดีไปนี่เสร็จเลยนะ ผมจะเอาให้ถึงตายเลยแล้วกันเนาะถ้าเป็นไปได้นะครับ
Excellent! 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 Excellent!
โอเคกดดันอยู่เหมือนกันนะผมเวลา combo ก็กลัวมันจะหลุดนะก็เกรงอยู่เหมือนกันเพราะว่าผมไม่ชินไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับก็ ใครที่ติดตามผมแต่ก่อนแล้วเห็นว่าโหดกว่านี้ก็ ขออภัยด้วยนะที่เล่นไม่คมเหมือนเดิมแล้ว แต่พวกนี้เราไม่ต้อง combo ก็ได้อะถือว่าไม่เอาเปรียบเขานะครับ เออ เจ็บเช่กูจะตายเอาเนี่ยทำไปเล่น ยังไงครับ <laughs> จะโดนคิวตายเอาแล้วเนี่ยเอา เรียบร้อยครับผม ก็ประมาณนี้แหละนะผมสำหรับอาชีพมวยไทยของผมในวันนี้นะก็คง เล่นได้สัก 80% ของแต่ก่อนมั้งนะ ก็เราไปเปรียบเทียบกันเองได้นะว่าแต่ก่อนกับตอนนี้อะไรมันเล่นดีกว่ากันนะผมคิดว่า น่าจะเป็นแต่ก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ผมฝีมือตกขนาดนี้ นะ โอเคฮะก็กลับลากันนิดนึงนะผมมี2ห้องห้องแดง ห้องนี้ดูดิมีหน้าไหนบ้างอ๋อมี2คนอันนี้ก็ห้องที่เราเข้าไปเมื่อกี้ใช่ไหมโอเคฮะเราก็ปิดคลิปกันเลยแล้วกันนะ วันนี้จริงๆแล้วกะจะอัดคลิปโปรเวสนะเพราะว่า <laughs> แต่ว่ามัน คือมันไม่มีห้องถอดของอะผมสร้างแล้วมันก็ไม่มีคนนะผมเพราะว่าตัวโปรเวสเนี่ยมันไม่มีของไงผมก็ไม่รู้จะยืมใครก็เลยจะเล่นแบบห้องถอดของนะครับ แต่มันไม่มีนะเดี๋ยวจะพยายามหาจังหวะมาอัดคลิปให้แล้วกันนะผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากไปด้วยฮะตอนนี้ผม รับจ้างเก็บดาวอยู่แล้วผมก็ราคาเดี๋ยวคุยกันหลังไมค์ก็ได้นะผมไม่ต้องรีบ แบบ พี่ผมคอมเมนต์แล้วพี่ไม่ตอบอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะทิ้งเฟซ ทิ้งลิงก์เฟซผมไว้ใต้คลิปแล้วกันแล้วผมเพื่อจะได้ติดต่อผมง่ายๆแล้วกัน นะก็ถ้าใครสนใจก็มาติดต่อได้เลยนะผมราคาเก็บดาวก็ ถ้าราคากันเองก็ได้อยู่นะ <laughs> ก็ผมไม่คิดแพงอยู่แล้วนะผม ยกเว้นแต่ว่ามันเล่นหนักจริงๆอ่ะ19 ดาวอะไรอย่างเงี้ยไต่อันดับอะไรเงี้ยก็คงคิดแพงหน่อยนะ แต่ถ้า10 ดาว 11 12 13 14 15อะไรพวกนี้ก็เป็นราคาที่เราแบบพอจับต้องได้เนาะก็ไม่สูงพอประมาณไม่สูงเกินไปนะก็ พอประมาณนะครับผมราคา ไม่สร้างบ้านอ่ะ ภาษาง่ายๆนะ ก็ยังไงวันนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะผมสำหรับคลิปมวยไทยห้องแดงนะผม หรือว่ามวยไทยคอมมอนมวยไทยโนหนึ่งเราไม่ใช่นะไอสัตว์แม่งจะอวยตัวเองเกินไปแล้วนะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะผมเป็นคลิปที่ ผม ลวกๆทำไปงั้นแหละนะครับ <laughs> มันไม่ค่อยมีคนเล่นนะ แต่ก็เห็นอยากดูกันก็อยากดูคอมโบมวยกับเทนะผมก็เลยทำให้ดูแล้วกัน ส่วนสายอื่นๆก็พยายามหามาทำให้ดูอยู่แต่แม่งหาไม่ได้จริงๆนะสมัยนี้แม่ง ไม่ค่อยมีใครเล่นละไอ้พวกนินจาอะไรพวกนี้นะครับแต่ซัมโบกับโฟเวสเนี่ยผมน่าจะได้ทำอยู่นะก็รอดูไปก่อนนะครับ ยังไงวันนี้ก็คงมีเท่านี้แหละนะผมยังไงขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านเลยที่ติดตามชมคลิปผมจนจบนะผม คลิปนี้บอกเลยว่ามันทุกหยดแน่นอน <laughs> มีแต่ combo ไม่มีอะไรเลยนะผมว่า ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยละกันนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ